สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ โอ้ พามาเจอทีมงานฟ้าบันดาลครับ เคยเห็นแต่ในคลิปของอ่าเสียตีครับ วันนี้เจอตัวจริงแล้วครับ ฟ้าบันดาลก่อสร้าง ลุยงานถึงบ้านกรวดเลยครับ ฟ้าบันดาล อันนี้มาแพ็คคู่ครับ เอส เค สองร้อย Super X แล้วก็ซานี่ครับ เอส วาย สองร้อย ซี ครับ ฟ้าบันดาลก่อสร้าง โด่งดังในโลกโซเชียลครับ ของช่องตีเล็กสายมันนะครับนี่ <laughs> บุคลากรแต่ละท่านนี่มีแต่สุดยอดนะครับ สุดยอดฝีมือ <laughs> ไม่ธรรมดาครับ ฟ้าบันดาลก่อสร้าง กับงานลอกคลองครับ งานลอกคลองเก่า ส่วนคนขับไม่แน่ใจครับว่าใครเป็นคนขับนะครับ ตีเล็กมาครับเพิ่งกลับมาไม่ทันตีเล็กครับ เดินทางมาจากแคนดงครับมาถ่ายอยู่บ้านกรวดเลยครับตีเล็ก ตามทีมงานฟ้าบันดาลมาครับ ได้ข่าวว่ามาสองสามวันแล้วครับ ส่วนงานจะส่วนส่วนมากจะรับงานในโซนแคนดงโซนเมืองนะครับนี่ วันนี้รับถึงบ้านกรวดเลยครับนี่ฟ้าบันดาลก่อสร้าง ลุยกันคนละฝั่งครับ ปีนี้น้ำไม่ค่อยเยอะครับ ปกติในแถวนี้จะหลากเลยนะครับนี่ ปีนี้ไม่มีน้ำครับแห้งมาก โอ้ทดสอบความลึกครับ สนุกสนานโหดมันฮาครับต้องยกให้ทีมงานฟ้าบันดาลครับ หลังจากดูคลิปของตีเล็กมาโอ้โห หลายคลิปครับ <laughs> มีแต่ไม่ธรรมดาครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ